เรื่องย่อละคร ตะวันอาบดาว ศิวัฒน์ พนักงานบริษัทหนุ่มหล่อแสนดี โรแมนติก ไม่แปลกใจที่บรรดาสาวสวยสาวใหญ่ต้องการจะครอบครองทั้งตัวและหัวใจของเขา แต่คนที่เอาชนะใจและได้ตัวเขาไปครองก็คือ ช่อแพรเขมวัฒน์ สาวใหญ่สวยสะพรั่งประธานกรรมการบริหารบริษัทเขมวัฒน์กรุ๊ป ผู้นำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของเมืองไทย หากแต่มันเป็นรักที่ต้องหลบซ่อน เพราะฝ่ายหญิงมีครอบครัวแล้ว คืนหนึ่ง ในวันคล้ายวันเกิดของสีดาผู้เป็นแม่ เขาถูกล่อลวงให้ไปพบที่ป่ารกร้างแถบชานเมือง ศิวัฒน์ยอมไปเพราะบุคคลปริศนานั้นบอกว่า ถ้าศิวัฒน์ไม่เอาของสำคัญไปให้ แม่เขาจะถูกฆ่าตาย ศิวัฒน์ไปตามนัด แต่เขาถูกกลุ่มชายฉกรรจ์รุมทำร้ายปางตาย เพราะโกรธที่ศิวัฒน์ไม่ได้เอาของที่ต้องการมาให้ ศิวกร นักข่าวต่างประเทศแฝดผู้พี่ของศิวัฒน์ผู้ทุ่มเทชีวิตให้กับงานจนไม่มีเวลาให้ครอบครัว เขาตั้งใจกลับมางานวันเกิดแม่ แต่ภาพที่เขาเห็นก็คือศิวัฒน์กำลังจะขาดใจตายตรงหน้า ศิวัฒน์บอกกับศิวกรว่าให้อโหสิกรรมกับคนที่คิดฆ่าเขา แล้วศิวัฒน์ก็สิ้นใจตาย ศิวกรคลั่งแค้นมาก สาบานจะหาตัวฆาตกรให้เจอ แม้สีดาจะห้ามเพราะกลัวว่าศิวกรจะต้องเจอเรื่องอันตรายแบบเดียวกับศิวัฒน์ แต่ศิวกรไม่กลัว เขาต้องล้างแค้นให้น้อง ศิวกรปิดเรื่องการตายของศิวัฒน์ไว้เป็นความลับ เพราะตั้งใจสวมรอยเป็นศิวัฒน์เพื่อจะสืบเรื่องการตายของน้อง เขาศึกษาบุคลิกและความคิดทุกอย่างของศิวัฒน์โดยมีเมฆเพื่อนสนิทของทั้งคู่คอยให้คำแนะนำช่วยเหลือในการหลอมตัวเป็นศิวัฒน์ให้ได้อย่างแนบเนียนที่สุด วันหนึ่ง ขณะที่ศิวกรกำลังนอนอ่านเอกสารการทำงานและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของศิวัฒน์เพื่อกลับเข้าไปทำงานที่เขมวัฒน์กรุ๊ป อยู่ๆกรอบรูปของศิวัฒน์ก็หล่นลงมาที่หมอน ศิวกรเข้าไปดูก่อนจะสัมผัสเข้ากับอะไรบางอย่าง ศิวกรจึงรีบใช้มีดกรีดดู และสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาก็คือแฟลชไดรฟ์ที่ถูกซุกซ่อนไว้เป็นอย่างดี ศิวกรรีบเปิดดูทันที และเขาก็แทบล้มทั้งยืน เมื่อภาพที่เห็นคือภาพของศิวัฒน์กำลังปรนเปรอความสุขให้กับช่อแพร นักธุรกิจสาวใหญ่ ผู้กุมบังเหียนเขมวัฒน์กรุ๊ป ศิวกรมั่นใจว่าช่อแพรเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการตายของศิวัฒน์เพราะช่อแพรอาจจะคิดว่าศิวัฒน์แอบถ่ายคลิปของหล่อนกับเขาไว้ก็เพื่อใช้แบล็กเมล์ขูดรีดเงินจากหล่อน ช่อแพรจึงจ้างคนมาฆ่าปิดปากศิวัฒน์และทำลายคลิปลับนั้นทิ้งเสีย ศิวกรหมายมาดที่จะทำให้ตระกูลเขมวัฒน์ได้พบกับความสูญเสีย เฉกเช่นครอบครัวของเขา และเป้าหมายของเขาก็คือช่อแพร ปรานนท์สามีของหล่อนและดาวประดับผู้เป็นหลานสาวแท้ๆที่ช่อแพรเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กในฐานะบุตรบุญธรรมศิวกรกลับเข้าไปทำงานอีกครั้งท่ามกลางความประหลาดใจของทุกคนเมื่อรู้จากเมฆว่าศิวัฒน์ความจำเสื่อมจดจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้ทั้งหมดเพราะสมองถูกกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงทุกคนในบริษัทเชื่อสนิทใจช่อแพรตื่นเต้นมากที่เห็นชู้รักของหล่อนกลับมาทำงานตามปกติแต่หล่อนก็ให้รู้สึกแปลกใจเมื่อศิวัฒน์ในวันนี้เหมือนไม่ใช่ศิวัฒน์ผู้ใส่ซื่ออ่อนต่อโลกคนเดิมศิวัฒน์ที่อยู่ตรงหน้าหล่อนเต็มไปด้วยเสน่ห์แพรวๆฉลาดแถมยังทำให้ไฟเสน่ห์ในตัวของหล่อนพลุ่งพล่านเพิ่มเป็นทวีคูณดาวประดับรีบร้อนบินกลับมาเมืองไทยเพราะปรานนท์โทรศัพท์ไปคร่ำครวญว่า น้าของหล่อนทอดทิ้งให้คนพิการอย่างตนต้องอยู่อย่างเดียวดาย เพราะหลงไหลเสน่ห์ของหนุ่มออฟฟิศที่ชื่อศิวัฒน์ปล่อยให้เดชาเลขาคนสนิทและพยาบาลพิเศษที่ชื่อเชิญขวัญทำหน้าที่ดูแลพ่อบุญธรรมของหล่อนทั้งหมดแม้ว่าดาวประดับจะพยายามถามฉัตรชิตาเพื่อนสนิทที่ทำงานในเขมวัฒน์กรุ๊ปแต่ฉัตรชิตาก็บอกเพียงแต่ว่าให้ดาวประดับกลับมาดูเองเพราะเธอไม่กล้าตัดสิน บางครั้งสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จริงก็ได้แต่ความรู้สึกของดาวประดับกลับเชื่อไปแล้วว่าช่อแพรนอกใจปรานนท์จริงๆเพราะความฝังใจตั้งแต่เด็กที่เธอคิดว่าช่อแพรเกี่ยวข้องกับการตายของช่อผกาและขจรผู้เป็นแม่และพ่อแท้ๆของเธอนั่นจึงทำให้เธอกับช่อแพรไม่ค่อยลงรอยกัน งานเลี้ยงต้อนรับดาวประดับเป็นไปอย่างราบรื่นดาวประดับตัดสินใจสร้างรอยร้าวให้กับช่อแพรและศิวัฒน์โดยเลือกศิวัฒน์เป็นคู่เต้นรำเปิดฟลอร์เพื่อแนะนำตนเองผลงานของหล่อนทำให้ช่อแพรรู้สึกหงุดหงิดใจอยู่ไม่น้อยที่เห็นทั้งสองใกล้ชิดกันมากจนเกินไปดาวประดับนึกรำพองใจที่เห็นศิวัฒน์ตกหลุมพรางของหล่อนอย่างง่ายดายแต่ดาวประดับหารู้ไม่ว่าที่เขายอมใกล้ชิดกับหล่อนมากขนาดนั้นก็เพื่อจงใจทำร้ายช่อแพรเช่นกันซึ่งมันก็สำเร็จผลแต่การกระทำครั้งนี้ของดาวประดับก็ได้สร้างความน้อยใจให้กับธาดาสารวัตรหนุ่มที่เฝ้าตามจีบเธอมาตั้งแต่ก่อนไปเรียนเมืองนอกเมื่อได้ประชิดตัวศัตรูหมายเลขหนึ่งศิวกรจึงได้รู้ว่าสาเหตุที่ช่อแพรแอบมีสัมพันธ์สวาทกับศิวัฒน์ก็เพราะปรานนท์สามีของหล่อนหมดสมรรถภาพทางเพศเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวหลังจากประสบอุบัติเหตุทำให้เขาไม่สามารถปรนเปรอความสุขให้กับช่อแพรได้อีกต่อไปและด้วยความสงสารและเห็นใจผู้เป็นภรรยาที่ยังคงมีความต้องการเฉกเช่นผู้หญิงทั่วไปปรานนท์จึงอนุญาตให้หล่อนมีใครสักคนที่ทำหน้าที่แทนในส่วนที่เขาไม่สามารถทำได้ผู้หญิงสวยฉลาดอย่างช่อแพรจึงเลือกศิวัฒน์ชายหนุ่มใสซื่อบริสุทธิ์ผู้มองโลกอย่างสวยงามมาทำหน้าที่แทนผู้เป็นสามีเพราะหล่อนเชื่อมั่นว่าศิวัฒน์จะไม่ลุกขึ้นมาเปิดโปงเรื่องทั้งหมดกับใครศิวกรเมื่อรับรู้เรื่องราวก็ยิ่งแค้นช่อแพรเพราะเขามั่นใจว่าศิวัฒน์ต้องรักช่อแพรอย่างจริงใจแต่สุดท้ายเขากลับต้องตายอย่างไร้ค่า ศิวกรให้ความใกล้ชิดและเป็นกันเองกับสาวๆทุกคน โดยเฉพาะดาวประดับ เพราะรู้ว่านี่คือแผนปั่นหัวช่อแพรที่จะทำให้หล่อนคลั่ง ศิวกรสะใจที่ช่อแพรมีอาการหึงหวงเขาจนออกนอกหน้า ค่ำวันหนึ่ง ศิวกรชวนเมธินีเลขาของช่อแพรไปกินข้าว ขณะที่ช่อแพรอยู่ในงานเลี้ยง ขอบคุณสื่อมวลชนและตัวแทนผู้ค้าปลีกรายใหญ่ มีโทรศัพท์ปริศนาบอกช่อแพรว่าศิวัตรกับเมธินีอยู่ด้วยกันที่โรงแรม ช่อแพรสะกดอารมณ์ไม่ไหว หล่อนตัดสินใจทิ้งงานเพื่อขับรถไปตามหาศิวัตร เมื่อช่อแพรบุกมาที่โรงแรมและตามไปพบเมธินีอยู่ในห้อง จนเกิดศึกรักแรงหึง แลกตบกันอย่างดุเดือด จนสร้างความปั่นป่วนให้กับผู้ที่มาใช้บริการทางโรงแรม จึงเรียกตำรวจมาจับทั้งสองไปดำเนินคดี ช่อแพรและเมธินีโกรธศิวัตรมาก แต่ศิวกรก็ใช้เล่ห์ลมปากเอาตัวรอดไปได้ในที่สุด แล้วคืนหนึ่ง ศิวกรก็เริ่มลังเลใจว่าช่อแพรอาจจะไม่ใช่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของศิวัตรเพียงคนเดียว เพราะขณะที่ช่อแพรขับรถพาเขาไปที่คอนโดของหล่อน ก็มีกลุ่มชายชุดดำมาดักรอทำร้ายเขา ช่อแพรถูกลูกหลงไปด้วยจนได้รับบาดเจ็บ โชคดีที่ธาดาแอบสะกดรอยตามศิวกรเข้ามาขวาง พวกคนร้ายจึงหลบหนีไป มันบอกกับเขาว่า ให้เอาของสำคัญมาคืนเจ้านายของมันภายในเจ็ดวัน ถ้าไม่อยากเจ็บตัวปางตายเหมือนครั้งก่อน ช่อแพรตกใจคาดคั้นถามเขาถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ศิวกรจึงสร้างเรื่องว่าเขาแอบถ่ายคลิปวิดีโอของแก๊งค้ายาเสพติดเอาไว้ได้ ความห่วงใยอย่างจริงใจที่ช่อแพรมีต่อศิวัตรทำให้ศิวกรรู้สึกสับสน แต่เขาก็ยังสงสัยในตัวของช่อแพรอยู่ เพราะหล่อนอาจจะเป็นผู้สร้างสถานการณ์เพื่อเบนความสนใจทั้งหมด ขณะที่ธาดาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติของศิวกร จนต้องพยายามเตือนให้ดาวประดับออกห่างจากศิวกร เพราะไม่อยากให้ดาวประดับต้องมีอันตรายเช่นเดียวกับช่อแพรนั่นเอง ในงานเลี้ยงเปิดตัวโครงการใหม่ของเขมวัฒน์กรุ๊ป จู่ๆก็มีภาพนิ่งของช่อแพรกับศิวัตรปรากฏขึ้นบนจอโปรเจคเตอร์ ทุกภาพเป็นภาพช่อแพรสนิทแนบชิดกับศิวัตร เหมือนเป็นคู่รักมากกว่าเจ้านายกับลูกน้อง ภาพเหล่านั้นสร้างความแตกตื่นให้กับทุกคนในงาน ศิวกรรู้ว่าภาพนั้นไม่ใช่เขา แต่เป็นแฝดผู้น้อง ปรานนท์ เห็นถึงกับเป็นลม เดชาผู้ช่วยคนสนิทจึงรีบไปตามเชิญขวัญให้มาปฐมพยาบาลให้กับผู้เป็นนาย และพาปรานนท์ส่งโรงพยาบาล ดาวประดับคิดว่าต้องเป็นฝีมือของศิวัตรอย่างแน่นอนที่ต้องการฉีกหน้าพ่อของหล่อนจึงต่อว่าเขาอย่างรุนแรง แต่ฉัตรชิตาตั้งข้อสังเกตว่าศิวัตรไม่มีทางนำภาพขึ้นไปประจานตนเองแบบนั้น ขณะที่ช่อแพรเองก็คิดว่าเป็นฝีมือของดาวประดับที่ต้องการทำลายเธอเช่นกัน และนั่นจึงทำให้บรรยากาศระหว่างช่อแพรกับดาวประดับตึงเครียดมากยิ่งขึ้น อาการของปรานนท์ไม่ดีขึ้นยิ่งทำให้ดาวประดับโกรธศิวัตรมากขึ้นเป็นทวีคูณ หล่อนประกาศกร้าวว่าหากพ่อของหล่อนเป็นอะไรไปศิวัตรจะต้องรับผิดชอบเรื่องทั้งหมด ส่วนช่อแพรนั้นก็ถูกบรรดาแขกที่มาร่วมงานและญาติสนิทติฉินนินทากันอย่างสนุกปาก ภาพของปรานนท์ที่นอนบนเตียงผู้ป่วยและข้างกายเต็มไปด้วยสายระยงระยางของเครื่องมือแพทย์ทำให้ดาวประดับเห็นใจและสงสารพ่อของหล่อนเป็นที่สุดทั้งบอบช้ำทั้งกายและบอบช้ำทั้งใจดาวประดับว่าจะรีบเปิดโปงช่อแพรกับศิวัตรให้เร็วที่สุดเพื่อให้ปรานนท์เห็นธาตุแท้ของช่อแพรแต่ปรานนท์กลับบอกกับดาวประดับว่าเขาเองก็มีส่วนผิดที่ไม่สามารถทำหน้าที่ของสามีและหัวหน้าครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์การที่ช่อแพรนั้นจะหาใครสักคนมาชดเชยในสิ่งที่เขาไม่สามารถให้กับหล่อนได้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดสิ่งดีที่เขาห่วงมากที่สุดก็คือตัวของดาวประดับเพราะเขากลัวว่าศิวัตรจะมาปอกลอกช่อแพรจนหมดตัวจนไม่เหลืออะไรไว้ให้กับดาวประดับความห่วงใยที่ปรานนท์มีให้กับดาวประดับจึงทำให้ดาวประดับสงสารและเห็นใจพ่อบุญธรรมของหล่อนเพิ่มขึ้นอีกเป็นทวีคูณดาวประดับสร้างสถานการณ์ว่าฆ่าตัวตายเพราะเครียดเรื่องปัญหาครอบครัวแต่ศิวกรมาช่วยชีวิตไว้ได้ทันศิวกรหลงกลดาวประดับเพราะไม่คิดว่ามันเป็นแผนของหล่อน ทำให้ศิวกรเห็นใจดาวประดับขึ้นมาเมื่อดาวประดับรู้ว่าแผนแรกที่ทำให้ศิวกรสงสารในตัวหล่อนสำเร็จดาวประดับสะใจมากศิวกรหนีช่อแพรออกมาเที่ยวกับดาวประดับต่างฝ่ายต่างก็หยั่งเชิงซึ่งกันและกันว่าต่างจริงใจกับตนมากน้อยแค่ไหนเมฆและฉัตรชิตารู้ว่าทั้งสองต่างกำลังเล่นเกมกันอยู่ซึ่งคนที่หนักใจและต้องคอยเตือนสติก็หนีไม่พ้นพวกเขาและเธอสองคนนั่นเอง คืนนั้นในขณะที่ศิวกรกำลังจะกลับบ้านมีกลุ่มชายชุดดำกลุ่มเดินมาดักรอพบเขาอยู่ที่ปากทางเพื่อทวงคลิปลับที่มันต้องการศิวกรจึงต่อรองว่าเขาจะเอาให้กับมือนายใหญ่ของพวกมันเท่านั้นแต่คำต่อรองของศิวกรไม่เป็นผลศิวกรโดนรุมทำร้ายอย่างป่าเถื่อนทันทีที่ช่อแพรรู้ข่าวว่าศิวกรเจ็บหนักหล่อนจึงรีบไปเยี่ยมศิวัตรที่โรงพยาบาลแต่เมื่อไปถึงช่อแพรก็แทบกระอักเลือดเมื่อเห็นดาวประดับกำลังป้อนยาป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับผู้ชายของหล่อนดาวประดับอ้างว่าที่หล่อนจำต้องมาดูแลชายหนุ่มก็เพราะหล่อนรู้สึกผิดที่ปรักปรำเขาคิดว่าเขาอยู่เบื้องหลังภาพฉาวบนจอโปรเจคเตอร์นั้นแต่ความจริงแล้วช่างเทคนิคบอกกับหล่อนว่าภาพดังกล่าวมีชายหนุ่มลึกลับคนหนึ่งเอามาให้โดยอ้างว่าเป็นของขวัญพิเศษสำหรับหล่อนมาจากกลุ่มผู้ถือหุ้นทั้งหมดช่อแพรไม่สามารถลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ความเป็นเจ้าของในตัวศิวัตรได้เพราะหล่อนเองก็รู้ว่าดาวประดับต้องการที่ทำลายเธออยู่ช่อแพรคิดวิธีที่จะทำให้ดาวประดับเลิกยุ่งกับศิวกรได้นั่นก็คือ ธาดาได้รับรูปที่ช่อแพรแอบถ่ายระหว่างดาวประดับกับศิวัตรประกอบกับประวัติของศิวัตรที่ธาดาสืบอยู่ก็มีข้อน่าสงสัยธาดาจึงบุกไปหาดาวประดับด้วยความห่วงและหวง ดาวประดับสารภาพว่าทั้งหมดเป็นแผนของเธอที่จะเปิดโปงความสัมพันธ์ของช่อแพรกับศิวัตรธาดาพยายามเตือนสติดาวประดับว่าสิ่งที่เธอกำลังทำลงไปเป็นการช่วยปรานนท์หรือเป็นการเอาชนะของเธอกันแน่ธาดาท้วงให้ดาวประดับได้คิดว่าถึงแม้ความจริงระหว่างช่อแพรกับศิวัตรจะเปิดเผยออกมาแล้วคิดว่าปรานนท์จะดีใจหรือเสียใจ ดาวประดับนิ่งคิด แต่ก็ยังดื้อที่จะทำ ดาวประดับยังคงให้ความใกล้ชิดกับศิวกร ช่อแพรได้แต่เฝ้ามองดูอยู่ห่างๆด้วยความร้อนรุ่มใจ และน้อยอกน้อยใจที่เห็นศิวัตรก็ให้ความใกล้ชิดสนิทสนมกับดาวประดับ แต่ช่อแพรยังคงไม่มีโอกาสรู้ว่าทั้งสองนั้นต่างก็กำลังเล่นละครรุมทำร้ายหล่อนด้วยเหตุผลที่ต่างกัน ช่อแพรกินไม่ได้นอนไม่หลับ เมื่อดาวประดับสนิทสนมกับศิวัตรประหนึ่งคู่รัก ส่งผลทำให้หล่อนเครียดกลายเป็นเจ้าอารมณ์ จนทั้งผู้ร่วมงานและบรรดาลูกน้องเข้าหน้าไม่ติด วีระแพทย์ประจำตระกูลได้ให้ยาบำรุง ยาคลายเครียดและยานอนหลับกับช่อแพรกลับมา แต่อาการของช่อแพรกลับยิ่งแย่ลง ยิ่งเครียด ช่อแพรก็ยิ่งเพิ่มปริมาณยามากขึ้นโดยที่ไม่รู้เลยว่ายาคลายเครียดนั้นได้ถูกสับเปลี่ยนเป็นยากระตุ้นประสาทอย่างแรง ช่อแพรเสียใจเป็นที่สุด เมื่อเห็นศิวัตรปันใจให้กับดาวประดับ ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียดจนหล่อนต้องพึ่งยาที่หมอให้มา และยากระตุ้นประสาทก็โชว์ผลงานของมันอย่างสวยงาม ช่อแพรวิ่งเข้าไปกระชากดาวประดับออกจากศิวัตรทันที ทั้งสองตกใจมากเพราะไม่เคยเห็นช่อแพรอารมณ์รุนแรงถึงเพียงนี้ ช่อแพรต่อว่าดาวประดับอย่างสาดเสียเทเสียที่ทำตัวเหลวแหลก ด้วยความน้อยใจดาวประดับจึงยอกย้อนช่อแพรกลับไปเช่นกัน ฤทธิ์ของยากระตุ้นประสาททำให้ช่อแพรไม่สามารถหยุดยั้งอารมณ์เอาไว้ได้ จนตบหน้าดาวประดับ ศิวกรตำหนิช่อแพรที่ทำรุนแรง ในใจของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความสะใจ แต่ลึกลงไปกว่านั้นเขาก็รู้สึกสงสารดาวประดับเช่นกัน ธาดาสืบทราบมาว่าศิวัตรมีพี่น้องฝาแฝดคือศิวกร ธาดาจึงได้ตามสืบเรื่องศิวกร แต่ข่าวที่เขาได้ก็คือศิวกรกลับมาเมืองไทยตั้งนานแล้ว เรื่องนี้ทำให้ธาดาแปลกใจ เพราะหลังจากที่ศิวกรกลับมาเมืองไทย ก็เหมือนศิวกรหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ธาดาเริ่มประติดประต่อจนมีคำถามขึ้นมาในใจว่า หรือว่าคนที่เห็นว่าเป็นศิวัตรแท้จริงคือศิวกร ขณะที่ศิวกรเองก็นึกลำดับเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดอย่างไตร่ตรอง จนเขาก็มั่นใจว่าช่อแพรไม่ได้อยู่เบื้องหลังการตายของศิวัตรอย่างแน่นอน ศิวกรพยายามไขกุญแจแห่งเงื่อนงำทีละดอก ที่สุดเขาก็ถามตนเองว่าใครจะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดจากคลิปที่ศิวัตรแอบซ่อนไว้ และผู้ต้องสงสัยก็มีอยู่สองคนก็คือ ปรานนท์และดาวประดับ หรือนี่จะเป็นการช่วงชิงมรดกของตระกูล เป็นคำถามที่ผุดขึ้นมาในใจเขาและทางเดียวที่เรื่องทั้งหมดจะคลี่คลาย หรือเขาต้องใกล้ชิดกับดาวประดับและปรานนท์ให้มากขึ้น แต่และแผนของศิวกรก็ต้องหยุดลง เมื่อธาดาเปิดโปงว่าแท้จริงแล้วคนที่อยู่ตรงหน้าคือศิวกร หาใช่ศิวัตรไม่ ดาวประดับเองก็เพิ่งรู้ว่าศิวัตรมีพี่น้องฝาแฝด และสิ่งที่จะเป็นเครื่องยืนยันอย่างดีที่สุดก็คือศิวัตรตัวจริงต้องมีแผลเป็นที่ท้อง แต่เมื่อศิวกรเปิดเสื้อขึ้นมาทุกคนถึงกับอึ้งไป เพราะที่ท้องของศิวกรมีแผลจริงๆ ธาดาไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นผิดพลาด ศิวกรบอกกับทุกคนว่าตนเองเป็นศิวัตรตัวจริง ส่วนศิวกรนั้นเป็นอย่างไร เขาเองก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน ศิวกรโล่งอกที่ความจริงไม่ได้ถูกเปิดเผย แต่ศิวกรก็ต้องรีบลงมือเช่นกัน เพราะธาดาคงกัดเขาไม่ปล่อยแน่ ศิวกรจึงต้องใกล้ชิดกับดาวประดับมากขึ้น เมธินีสะใจที่เห็นศิวัฒน์กับดาวประดับใกล้ชิดกัน เพราะช่อแพรแทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับ ช่อแพรยิ่งกุ้มก็ยิ่งดื่มหนักก็ยิ่งใช้ยามากขึ้น ยาที่ช่อแพรคิดว่าเป็นยาคลายเครียดมาโดยตลอด มันทำให้ช่อแพรกลายเป็นคนอารมณ์รุนแรง จนกลุ่มผู้ถือหุ้น ผู้ร่วมงานพากันหวาดเกรง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ความสัมพันธ์ของศิวกรและดาวประดับเป็นไปอย่างน้ำซึมบ่อทราย จากความแค้นที่ต้องการจะทำลายอีกฝ่าย กลายเป็นความรู้สึกรักตั้งแต่เมื่อไหร่ สองคนก็ไม่รู้เหมือนกัน ศิวกรก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานจับผิดปรานนท์ได้ ดาวประดับมั่นใจว่าศิวัฒน์ตกหลุมรักหล่อนแล้ว จึงวางแผนกระชากหน้ากากของศิวัฒน์และช่อแพร ศิวกรก็ยอมรับว่าเขาเองก็เริ่มรู้สึกหวั่นไหวเมื่อได้ใกล้ชิดกับดาวประดับ แต่ความแค้นสูญเสียศิวัฒน์ไปทำให้เขาไม่ยอมตกเป็นทาสหัวใจของตนเอง ดาวประดับแสร้งเมาไวน์และเผลอเนื้อเผลอตัวให้กับศิวัฒน์แต่ก่อนที่หล่อนจะได้ให้มันเลยเถิด ก็ถามเขาถึงความสัมพันธ์ของเขากับช่อแพร ก่อนที่หล่อนจะยอมคบหากับเขาอย่างจริงจัง ศิวกรจึงบอกกับหล่อนไปตามความจริงว่า ณ เวลานี้ช่อแพรกับเขาก็เป็นเพียงแค่นายจ้างกับลูกจ้างเท่านั้น ในอดีตที่ผ่านมาไม่อยู่ในความทรงจำกับเขาอีกแล้ว เขาไม่เคยรักช่อแพรเลย ช่อแพรเองแอบฟังอยู่ตามแผนการของดาวประดับ ช่อแพรเสียใจมาก ดาวประดับเมื่อได้ในสิ่งที่หล่อนต้องการแล้ว หล่อนจึงเปิดเผยความจริงให้ศิวัฒน์ได้รู้ทั้งหมด และดาวประดับก็ยังบอกกับศิวัฒน์อีกว่าที่ผ่านมาหล่อนไม่เคยนึกพิศวาสเขาแม้แต่น้อย หากแต่ในส่วนลึกดาวประดับก็เสียใจที่ได้พูดหักหาน้ำใจเขาออกไปเช่นนั้น ศิวกรโดนขู่ทวงคลิปลับอีกครั้ง ศิวกรตัดสินใจท้าชนกับคนที่ฆ่าน้องชายของเขาอย่างเต็มรูปแบบ เขาจึงให้แม่ย้ายขึ้นไปอยู่บ้านเก่าของแม่ที่ต่างจังหวัดเพื่อความปลอดภัย ศิวกรนัดหมายส่งคลิปและตลบหลังไม่มาตามนัด แต่แอบสะกดรอยตามกลุ่มชายลึกลับไป จนศิวกรมั่นใจมากกว่าอีกหนึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้คือเดชา แต่เขาไม่เข้าใจว่าเดชาต้องการคลิปลับนี้ไปเพื่ออะไร ดาวประดับตกใจมากเมื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทต่างพากันลงความเห็นว่าช่อแพรมีอาการคลุ้มคลั่งไม่สามารถบริหารงานบริษัทได้ ซึ่งปรานนท์พ่อของหล่อนก็เห็นด้วยกับพวกเขา แถมพ่อของหล่อนยังเสนอให้เลือกผู้บริหารเขมวัฒน์กรุ๊ปคนใหม่เพื่อสร้างความมั่นใจกลับคืนมาให้กับผู้ถือหุ้น เหล่าผู้ถือหุ้นลงความเห็นว่าคนที่จะมานั่งตำแหน่งผู้บริหารคนต่อไปควรจะเป็นปรานนท์ ศิวกรเห็นใจดาวประดับที่หล่อนต้องประสบกับปัญหาอันหนักหน่วง ศิวกรมั่นใจว่าทั้งดาวประดับและช่อแพรไม่มีส่วนรู้เห็นในการตายของศิวัฒน์ ศิวกรต้องการคลิปลับคืน เพราะถ้าหากคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ช่อแพรจะต้องไม่มีที่ยืนในสังคม ดาวประดับจะต้องเสียใจแสนสาหัส และตัวเขาเองจะต้องเสียใจตลอดชีวิตที่มีส่วนทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ศิวกรพยายามเข้าถึงตัวเดชาเพื่อหาทางนำคลิปกลับคืนมา เขาอยากให้ศิวัฒน์ได้นอนตาหลับอย่างสบายใจ ไม่อยากให้ศิวัฒน์เป็นคนเลวในสายตาของใครๆอีกต่อไป ศิวกรยอมเสี่ยงตายพาตนเองเข้าคฤหาสน์เขมวัฒน์เพื่อหาความจริง แต่ปรานนท์ก็รู้ตัวจึงสั่งให้เดชาและลูกน้องไปฆ่าปิดปาก ศิวกรเอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ศิวกรรู้คำตอบแล้วว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องร้ายๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตระกูลเขมวัฒน์และผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายของศิวัฒน์แฝดผู้น้องของเขาก็คือปรานนท์ แต่ทำไปเพื่ออะไร ศิวกรรู้ดีว่าเขาจะกลับไปที่บ้านและบริษัทอีกไม่ได้แล้ว ปรานนท์ต้องไม่ปล่อยเขาแน่ เพราะยังเข้าใจว่าเขาคือศิวัฒน์ ศิวกรหลบหนีการตามล่าของปรานนท์ เขาพยายามรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อบอกกับธาดาว่าปรานนท์คือผู้ร้ายที่ฆ่าน้องชายของเขา ธาดาไม่เชื่อเพราะคิดว่าศิวกรต้องการใส่ร้ายคนอื่นเพื่อให้ตนเองพ้นผิด เป็นจังหวะที่ปรานนท์สั่งให้เดชาไปฆ่าปิดปากศิวัฒน์ เดชาตามหาตัวศิวัฒน์จนเจอ ศิวกรแกล้งบอกว่าเขาจำเรื่องราวในอดีตได้ทั้งหมดแล้ว เดชาสารภาพความจริงทุกอย่างให้ศิวกรฟังว่าเขากับปรานนท์ร่วมมือกันแบล็กเมย์ช่อแพร โดยให้ศิวัฒน์ทำให้ช่อแพรหลงรัก เพื่อจะใช้คลิประหว่างศิวัฒน์กับหล่อนในการฟ้องหย่า แต่ทุกอย่างกลับผิดพลาด เมื่อศิวัฒน์โทรบอกกับเดชาว่าเขารักกับช่อแพรจริงๆ จึงไม่อยากจะส่งมอบคลิปให้กับเดชาตามที่ตกลง ศิวัฒน์จึงต้องถูกตามล่าและถูกฆ่าในที่สุด ศิวกรอึ้งรู้ความจริงว่าน้องชายของเขาต้องตายเพราะกลายเป็นหมาให้กับความโลภของปรานนท์ ที่สำคัญเขาทำร้ายดาวประดับและช่อแพรทั้งๆที่ทั้งสองคนไม่มีความผิดใดๆเลย เดชาจะฆ่าศิวกรปิดปากแต่ศิวกรก็หนีไปได้ ปรานนท์ฟ้องหย่าช่อแพร ร้ายไปยิ่งกว่านั้นหล่อนยังได้เห็นภาพคลิปวิดีโอของหล่อนกับศิวัฒน์ที่แนบมากับเอกสารการหย่า ปรานนท์เรียกร้องขอหุ้นในส่วนของหล่อนกับดาวประดับทั้งหมด รวมถึงทรัพย์สินทุกชิ้นที่เป็นของตระกูลเขมวัฒน์ ถ้าช่อแพรไม่ยอมเขาจะเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้ออกไป ช่อแพรตัดสินใจเซ็นใบหย่าให้กับปรานนท์และยกทุกอย่างให้กับเขา ดาวประดับแปลกใจมากทำไมพ่อของหล่อนจึงฟ้องหย่าน้าสาว และเรียกร้องเอาทุกอย่าง ความแปลกใจของดาวประดับเพิ่มมากเป็นทวีคูณ เมื่อเห็นปรานนท์เดินได้เฉกเช่นคนปกติ วินาทีนั้นช่อแพรจึงรู้ว่าหล่อนตกหลุมพรางเขามาโดยตลอด และปรานนท์ก็บอกความจริงว่าเขาไม่เคยป่วยเป็นอัมพฤกษ์เลย เหตุการณ์ทุกอย่างเขาสร้างขึ้นทั้งหมด ดาวประดับจึงเพิ่งรู้ว่าที่ตนกับช่อแพรไม่ถูกกัน เพราะถูกปรานนท์เสี้ยมให้พวกเธอเกลียดกันเอง ในอดีต เจ้าสัวบุญนำ เจ้าของและผู้ก่อตั้งเขมวัฒน์กรุ๊ปกำลังกลุ้มใจหลังจากจับได้ว่าช่อแพรลูกสาวคนเล็กแอบหนีไปทำแท้ง เพราะแอบคบกับผู้ชายที่พ่อไม่ชอบและพลาดพลั้งจนท้องขึ้นมา ตอนแรกเจ้าสัวบุญนำตั้งใจจะรอให้อาการตกเลือดของช่อแพรดีขึ้น และจะส่งตัวไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่ก็เกิดเหตุช่อผกาลูกสาวคนโตกับสามี ประสบอุบัติเหตุขณะไปตรวจดูไซต์งาน ทิ้งดาวประดับหลานสาวคนโปรด ให้กำพร้า เจ้าสัวบุญมาจึงได้แนะนำให้ช่อแพรรู้จักกับปรานนท์นักธุรกิจหนุ่มไฟแรง บุญนำยื่นข้อเสนอให้ปรานนท์แต่งงานกับช่อแพรและให้เข้ามาช่วยบริหารงานบริษัทโดยมอบตำแหน่งระดับสูงเงินเดือนดีและหุ้นส่วนอีกนิดหน่อยทั้งคู่ทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรให้ทั้งสองเป็นพ่อแม่และดูแลดาวประดับและหากช่อแพรกับปรานนท์มีลูกชายเขาจะเพิ่มหุ้นให้ปรานนท์แต่เมื่อบุญนำตายไปพร้อมเปิดพินัยกรรมและพบว่าบุญนำยกสมบัติทั้งหมดให้ช่อแพรและดาวประดับปรานนท์ก็แค้นใจมากเขาจึงวางแผนว่าตนเองจะประสบอุบัติเหตุเป็นอัมพฤกษ์และยินยอมให้ช่อแพรไปมีผู้ชายอื่นก่อนจะตลบหลังหล่อนทีหลังเพื่อฮุบสมบัติทั้งหมด ช่อแพรเสียใจมากกับสิ่งที่ได้รับรู้หล่อนเตรียมตัวจะเซ็นยกทุกอย่างให้ปรานนท์เพื่อจะจบเรื่องนี้แต่แล้วศิวกรก็พาธาดาบุกเข้ามาในบ้านพร้อมหลักฐานมัดตัวปรานนท์และเดชาในข้อหาฉ้อโกงและฆาตกรรมศิวกรเผยตัวจริงว่าเขาคือพี่ชายฝาแฝดของศิวัฒน์และเขารู้แล้วว่าศิวัฒน์ทำเลวกับช่อแพรไว้มากแค่ไหน และตอนนี้เขาต้องการชดใช้ความผิดแทนน้องชายเดชาฉวยโอกาสยิงฝ่าวงล้อมตำรวจพาปรานนท์หนีปรานนท์ใช้ดาวประดับเป็นตัวประกันดาวประดับพยายามเกลี้ยกล่อมพ่อให้มอบตัวแต่ไม่เป็นผลปรานนท์เห็นท่าไม่รอดก็คิดจะยิงดาวประดับทันใดนั้นศิวกรก็กระโดดรับกระสุนแทนดาวประดับธาดาจึงได้รู้ว่าตอนนี้ศิวกรกับดาวประดับนั้นได้รักกันซะแล้วโชคดีที่กระสุนของปรานนท์พลาดเป้าธาดายิงสู้กับปรานนท์ปรานนท์ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขาส่วนเดชาก็ถูกวิสามัญฆาตกรรมหลังจากที่เขายิงผู้บริสุทธิ์จนได้รับบาดเจ็บไปหลายราย ตำรวจเฝ้าปรานนท์ฟื้นขึ้นมาเพื่อสอบปากคำแต่เมื่อเขาฟื้นมาแล้วรู้ว่าตนเองนั้นจะเดินไม่ได้อีกไปตลอดชีวิตปรานนท์ก็ช็อกหมดสติไปในทันใดฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเขาก็กลายเป็นคนเสียสติสร้างความเศร้าใจให้กับช่อแพรและดาวประดับเป็นที่สุด ศิวกรดาวประดับช่อแพรสีดาฉัตรชิตาเมฆไปงานศพของศิวัฒน์ศิวกรขอโทษดาวประดับและช่อแพรที่น้องชายฝาแฝดของเขาคิดจะหลอกลวงเอาสมบัติจนทำให้เรื่องลุกลามใหญ่โตแบบนี้ช่อแพรขอโทษดาวประดับกับทุกสิ่งที่ผ่านมาหล่อนสารภาพกับผู้เป็นหลานสาวอย่างไม่อายว่าหล่อนรักศิวัฒน์แม้มันจะเป็นไปไม่ได้ดาวประดับตัดใจกลับไปเรียนต่อให้จบเพื่อกลับมาช่วยช่อแพรบริหารเขมวัฒน์กรุ๊ปแล้ววันที่ดาวประดับกลับถึงเมืองไทยพร้อมกับปริญญาโทสาขาการบริหารธุรกิจก็มาถึงช่อแพรจึงให้ผู้จัดการฝ่ายการตลาดคนใหม่ไปรับดาวประดับแทนดาวประดับแทบไม่เชื่อสายตาของตนเองเมื่อคนที่มารับหล่อนคือศิวกรรักแรกและรักเดียวของหล่อน ด้วยความน้อยใจที่ศิวกรไม่เคยติดต่อกับหล่อนเลยดาวประดับจึงไม่อยากร่วมเดินทางไปกับชายหนุ่มที่ทำให้หล่อนอ้างว้างและเดียวดายอยู่หลายปีหล่อนจึงเรียกใช้แท็กซี่ของสนามบินเพื่อเป็นการลงโทษเขาแต่ดาวประดับก็นั่งไปได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นเพราะศิวกรจะไม่ยอมให้หล่อนทำโทษเขาอีกต่อไปศิวกรตัดสินใจขับรถตัดหน้าแท็กซี่ของดาวประดับก่อนจะเดินลงจากรถไปอุ้มให้หล่อนมานั่งเคียงข้างเขาไปตลอดชั่วชีวิต ติดตามชมตะวันอาบดาวได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กดเลข สามสิบห้า เร็วๆนี้